คุณผู้ชมคะและนอกจาก บี ที เอส แล้วถ้าย้อนกลับไปในเวทีของ UN ก็ได้เชิญศิลปินคนดังในแวดวงต่างๆ ไปขึ้นเวทีและกล่าวสุนทรพจน์มาแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นการช่วยกันจุดกระแสให้เกิดการเคลื่อนไหวทางสังคมด้วย น่าคิดว่าที่ผ่านมาถือว่าเป็นการทำงานขององค์การสหประชาชาติที่ได้ผลหรือไม่กับการเชิญคนดังเหล่านี้ไปร่วมงาน ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Imagine all the people.
ชากิร่า นักร้องหญิงชื่อดังกับบทเพลง Imagine ในเวทีที่ประชุม UN เมื่อ หก ปีที่แล้ว
You may say I was here.
บทเพลง I Was Here ของ Beyoncé นักร้องผิวสีชาวอเมริกันในวันมนุษยธรรมโลกเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ไปจนถึงการเปลี่ยนห้องประชุมเป็นรันเวย์เดินแบบ และการปรากฏตัวของนักร้องนักแสดงชื่อดัง รวมถึงบทบาทของทูตสันถวไมตรี เป็นภาพที่คุ้นชินในเวทีระหว่างประเทศขององค์การสหประชาชาติ
To the security and the health and the peace of the world.
ย้อนไปหกสิบแปด ปีที่แล้ว เดนนี่เค นัก แสดงนักเต้นและตลกชาว
Danny Kaye was the first UNICEF ambassador and the first celebrity in history to advocate for a global cause.
อเมริกัน เป็นคน แรกที่ร่วมงานกับกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือ ยูนิเซฟ
From nineteen fifty-four until his death in nineteen eighty-seven.
ในฐานะ ทูตสันถวไมตรี
Implicitly in the kind of work that UNICEF is doing for the children throughout the world.
เขาเดินทางไป หลายประเทศ รวมทั้งไทย เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมให้ความช่วยเหลือเด็กในประเทศ
Any organization that perhaps creates a better understanding for the children.
กำลังพัฒนา และงานของ ยูนิเซฟ เช่นเดียวกับออเดรย์ เฮปเบิร์น เจ้าหญิงแห่งฮอลลีวูด ที่รับตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของยูนิเซฟในช่วงปี แปดสิบ เธอเองเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตจากสงครามโลกครั้งที่สอง
For the last five years of her life,
ทำให้ บทบาทของเธอในการ พูดประเด็นการเมือง
UNICEF Goodwill Ambassador Audrey Hepburn worked tirelessly with one.
ระหว่างประเทศหนักแน่นขึ้น การใช้คนดังสื่อสารประเด็นขององค์การสหประชาชาติ
I, Kofi Annan, solemnly swear solemnly swear
ชัดเจน มากขึ้นในสมัยของโคฟีอันนัน
to exercise Secretary General of the United Nations.
เลขาธิการสหประชาชาติคนที่เจ็ด
As Secretary General of the United
ตลอดการดำรงตำแหน่งสองสมัยของเขา มีการแต่งตั้งทูตสันถวไมตรีมากกว่า สี่ร้อย คน โคฟีอันนันเชื่อมั่นในแนวทางการทำงานร่วมกับคนดัง เพื่อเคลื่อนไหวประเด็นสำคัญของโลก เขากล่าวกับเหล่าคนดังในที่ประชุมทูตสันถวไมตรี และผู้ส่งสารสันติภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนดังใส่ชื่อของพวกเขาลงไปในเนื้อหา นับเป็นการสร้างความตระหนักต่อประเด็นสำคัญได้อย่างกว้างขวาง ในกลุ่มผู้กำหนดนโยบาย และผู้คนหลายล้านคนที่ลงคะแนนให้พวกเขา ขณะที่การทำงานร่วมกับคนดังของ UN ถูกวิจารณ์ว่าประเด็นหลักที่ต้องการนำเสนอ มักถูกกลบด้วยชื่อเสียง และในบางครั้งคนดังเองก็แสดงจุดยืนทางการเมืองอย่างชัดเจน
Freedom and repression.
ในกรณีของริ
Literally survival and extinction.
ชาร์ดเกียร์ นักแสดงชาวอเมริกันที่ทำงานในประเด็นเรื่องโรคเอดส์และสาธารณสุข
Cycle will not.
แต่เขาศรัทธาต่อองค์ดาไลลามะอย่างมาก เดินทางไปเยี่ยมกลุ่มผู้ประท้วงอดอาหารชาวทิเบต หน้าสำนักงานใหญ่แห่งสหประชาชาติ และประณามคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ว่าถูกครอบงำโดยจีน
Deserves to have
เจอร์รี่ฮอลลิเวลหรือจินเจอร์สไปซ์
her child safely. I, I live in a privileged country.
หนึ่งในอดีต สมาชิกวง Spice Girl
I can have my baby.
ถูกวิจารณ์ว่าไม่สามารถทำหน้าที่เคลื่อนไหวประเด็นการวางแผนครอบครัวได้อย่างแท้จริง
Never
แต่หลายกรณีบทบาทและสุนทรพจน์ของคนดัง
misused. At a deeper level,
ได้รับคำชื่นชมว่าสามารถ
a country that believes.
สร้างการรับรู้ให้กับประชาคมโลก
Think of how much more we could achieve with women's equal participation in all aspects of society. Not at the expense of men, but alongside men, because we are all partners in this life.
You are the last best hope of Earth. We ask you to protect it, or we and all living things we cherish are history.
ภาพดารานักแสดงจากโลกตะวันตก เดินทางไปให้ความช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในประเทศโลกที่สาม และการเปิดพื้นที่ให้คนดังจากชาติมหาอำนาจในอเมริกาและยุโรป เป็นหนึ่งในภาพจำการสื่อสารของคนดังผ่าน UN แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เริ่มเห็นบทบาทของผู้แทนจากโลกตะวันออก พร้อมวาทกรรมการทูตของประชาชน อาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาณ
A time for us to mourn
การเปลี่ยนผ่าน รูปแบบการทูตและขั้ว การเมืองโลก
for the things that COVID, precious each and every moment we're taking for granted live.
ชลันทร โยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน
Maybe because we feel un.